ระบายตัวอะไรคะ
รถเป็นวิ่งค่ะ
เพนกวินระบายสวยๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เอามาให้คุณแม่ตรวจผลงานนะคะ
ค่ะ เอาสีเหลือง
สีเหลืองภาษาอังกฤษว่าไงคะ
Yellow
สีม่วง
Purple
สีเขียว
Green
สีส้ม
Orange
สีชมพู
Pink
สีน้ำเงิน
Blue
สีดำ
Black
สีขาว
White
เก่งมาก
หนูทาสีนี้ค่ะ
ค่ะ
ทาสีส้มด้วยค่ะ
ค่ะสีส้ม สีส้มอะไรคะ
Orange
อ้าวโห
สีชมพู
สีชมพูอะไรคะ
Pink
เหรอเก่งมา
ทาทาตรงนี้
ก ตรงไหนคะ
ทาตรงนี้ สีสีชมพูสีสีชมพูกับสีส้มค่ะ
ค่ะ
ทำไมไม่มีน้ำเปล่าอะคะ
อ๋อเหรอ ไม่เป็นไรลูกเขาผสมมาให้แล้วค่ะลูก
แบบปิ้งปิ้ง โอ้
ระบายให้เสร็จไปทีละตัวสิคะลูก ระบายแพนกวินให้เสร็จก่อน เอาขยับขึ้นมาสีน่ะ เดี๋ยวร่วงลูก ค่ะ
กินปิ้งปิ้งนะ ตัว ว้าว สีอะหรือว่าเร่งสีนะคะแม่ หัวหัวหัว หัวปิ้งปิ้ง หัวปิ้งปิ้ง ว่าหัวปิ้งปิ้งด้วยค่ะ
ค่ะ
ระบายหัวปิ้งปิ้งด้วย
อ่ะเสร็จแล้ว
ปากปิ้งปิ้ง
อ๋อ
ปากจะปิ้งอะไรอ่ะ
เป็นหมี
ไม่ต้องเป็นหมีหรอก
เป็นอะไรอ่ะ
มันคือพิงดิง
ลิงไงเจ้าลิงน้อย
นี้หมา
เจ้าลิงน้อยเหรอ อ๋อ
นี้ โหถือจุกนมด้วยอ่ะ ถือจุกนมด้วย ถือจุกนมให้ลูกกิน
โหลถือจุกนมให้ลูกกิน
ลูกมันอยู่นี่ไง ให้มันกินหน่อยมา เดี๋ยวให้มันกินเนาะ เดี๋ยวค่อยให้มันกิน แก้มด้วย แก้มสีต้องสีม่วงอ่ะ แก้มอ่ะ แก้มต้องสีม่วง ป้าเสร็จแล้วค่ะแม่
เสร็จแล้วเหรอคะ ยังไม่เสร็จเลยเหรอคะลูก
จริงเหรอ ค่ะ มาหลังด้วยค่ะ จะเสร็จแล้วค่ะแม่
โอ้ยังไม่เต็มตัวเลย
ตรงนี้เลย ปิดฉ่ำเลย เสร็จแล้วค่ะ
เฉดอะไรยังไม่ทาหมดเลย ยังไม่เต็มเลย
ลงไม่เต็มเลยเหรอแม่
ค่ะ
มันก็ร่วงแล้วแม่
ก็ขยับขึ้นมาสิลูก
เอาสีเขียวด้วย เอาสีเขียวกับผิว เอาสีเหลืองด้วย เอาสีฟ้า เอาสีฟ้า เอาสีเขียว บายเลย บายตรงไหนเลยอะ ตรงนี้ บายบาย หนูบายเสร็จแล้วค่ะ